สวัสดีครับคุณผู้ชม ข้าพเจ้าขอพาคุณผู้ชม มาชมบารมีหลวงพ่อทองคำสุวโจ มาเชิญชมไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้า จะพาคุณผู้ชม มาชม พุทธศิลป์และบารมีพระประจำวันเกิดชุดกรรมการของหลวงปู่ทองคำสุวโจ พระเกจิเลื่องชื่อของจังหวัดสุรินทร์ครับ พระรุ่นนี้เป็นพระประจำวันเกิดชุดกรรมการ มีหลายพิมพ์ครับ มีหลายสีครับ ข้าพเจ้าสั่งจองได้มาสองสีครับ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาชมด้านในเลยครับ จะเป็นเหรียญอาร์มลงยาสีแดงครับ เนื้ออัลปาก้าครับ แล้วก็สีเขียว เนื้ออัลปาก้าเหมือนกัน สวยครับ ในเหรียญก็จะเป็นพระราหูอมจันทร์ครับ สวยงามมากครับ พุทธศิลป์สวยงามมากครับ ประจำวันเกิดลงยาสีเขียวและสีแดง เรามาชมด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันต์พญานาคไขว้กันครับ สวยงามมากเลยครับผม แล้วก็มีชื่อรุ่นมงคลเศรษฐี 2563 ทรงเหรียญเป็นเหรียญอาร์มครับ สวยงามมากครับ องค์สีเขียว code number 41 ครับ องค์สีแดง code number 91 ครับ แสดงว่าข้าพเจ้าได้องค์ที่ต้นๆอยู่ ครับผม เกจิอาจารย์จังหวัดสุรินทร์ต่างก็มีชื่อเสียงมานาน หลายท่านครับ หลายองค์ครับ หลวงพ่อทองคำก็เป็นหนึ่งในเกจิดังทางสายจังหวัดสุรินทร์ครับ สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นุพระบ้านด้วยครับ คลิปหน้าข้าพเจ้าจะพาชมบารมีเหรียญเกจิคณาจารย์ท่านใดโปรดติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ